สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับกับช่องเข้าป่าสไตล์ทิวครับ วันนี้ก็อยู่กับบ่าวทิวคือเก่าครับ วันนี้บ่าวทิวก็สิมาทางพี่น้องครับทาง ป่าบ้านหนองเม็กพี่ครับ อำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้ก็ไปลุ้นกันเนาะครับว่าสิได้เฮ็ดหยังแหน่ครับ ไปกันเลยครับ ดอกแรกครับ เห็ดแดงกอมันนี่ ฝนลิ่นๆครับ ดอกงามครับนี่ นี่ครับพี่น้องเห็ดหลังเขียวครับ ดอกงามนี่ครับนี่ โอ้ นี่ครับพี่น้องอีกสองดอก ดอกกำลังงามๆครับ เห็ดละโงกเหลืองสองดอกครับ โอ้ ดอกหน่อยแห้งครับ หน่อยครับ นี่ครับ ดอกน้อยๆครับ นี่ครับจุ่มงามๆครับ เห็ดหลังแหล่ครับ อีกจุ่มหนึ่งครับ กำลังงามพอดีเลยครับ ครับอีกดอกหนึ่งครับ ดอกกำลังพอดีครับ อีกสองดอกครับ นี่ครับ อืม พอดีเลยครับดอกนี้กำลังงามครับ อีกดอกหนึ่งครับ ขาใหญ่ๆเลยครับ อืมขาแบบใหญ่ครับ นะครับ อีกดอกหนึ่งครับ แดงๆเลยครับนี่ นี่ครับอีกดอกหนึ่งครับ สองดอกครับนี่ ดอกหนึ่งจูมหนึ่งครับ จูมน้อยๆครับนี่ กำลังพอดีเนาะครับนี่ เห็ดแดงครับพี่น้อง ดอกเป็นตะอ่อนซ้อนแห้งครับ ดอกงามแห้งครับดอกนี้ นี่ครับพี่น้อง เห็ดหลังแหล่ครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับนี่ สิมานบอนะครับเห็ดหลังแหล่ครับพี่น้องนี่ อีกดอกนึงครับ ยับมาข้างๆกันนี่ครับ นี่ครับ พอเห็ดหลังแหล่อีกแล้วนะครับนี่ นี่ครับดอกใหญ่เพิ่นครับ บานแล้วครับ งามอยู่ครับนี่ อีกดอกนึงครับ ฝนก็ตกลิ่นๆเนาะครับมื้อนี้ โอ้ ครับเห็ดแดงนาครับนี่ ดอกพอดีงามเลยครับ อีกดอกนึงครับ ยับมานี่ใกล้ๆกันนี่นะครับ ดอกงามๆเนาะครับ อีกดอกนึงครับ ดอกพอดีเลยครับ นี่ครับ สองดอกครับ ดอกงามๆเลยครับ นี่ครับ แดงนาครับนี่ ครับ หลังแหล่อีกแล้วครับ สองดอกครับ ฝนกับปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่นะครับ เห็ดองนกครับ ขางามๆเลยครับนี่ เห็ดละโงกเหลืองครับ ดนๆพอครับเห็ดละโงกเหลือง เห็ดเหลือมบางครับ อยากพอเป็นหมูอยู่ครับพี่น้องไปตะเก็บหมูนะครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง พอเป็นหมูเลยครับแบบนี้ เห็ดหลังเขียวครับ นี่เนาะครับ มีแต่ดอกงามๆครับ นี่ครับ อีกครับ อืม นี่ครับ งามแห้งครับ นี่ครับ สามดอกครับ นี่ครับ เห็ดแดงนะครับ ดอกงามๆครับ โอ้พี่น้องพี่ บานเบิดแล้วครับพี่น้อง พอเป็นหมู่เลยแบบนี้ครับ อืม พอเป็นหมู่เลยครับ แต่ว่าบานเบิดแล้วครับ อืมปวกก็กินครับ ว่ามันสิบดอกอยู่ครับหมู่นี้ นี่ครับ ข้างในมันก็ออกไปครับ นี่ครับ อืม มีแต่ดอกใหญ่ๆครับพี่น้อง นี่ อีกดอกนึงครับ นี่ครับ ยังดีๆอยู่ครับนี่บรันเถาบันไดครับ นี่ครับ จูงงามๆเลยครับนี่ เห็ดหลังเขียวเนาะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ โอ้หมู่หนึ่งครับ นี่ครับ ดอกน้อยๆครับ โอ้ บรันใหญ่ครับนี่ นี่เนาะครับพี่น้อง สิเครื่องตาแล้วครับมื้อนี้ มีอีกดอกหนึ่งครับ เปียกฝนนะครับดอก ฝนก็เริ่มเศร้าแน่แล้วครับพี่น้อง โอ้ยเบิ่งที่แล้วครับพี่น้องบานเวิดแล้วครับ อืม ได้มาเก็บจะเทือเนาะครับทางนี้ นี่ดอกมันบานครับ เห็ดหลังเขียวครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เบิ่งดีนะครับ บานเบิดแล้วครับ นี่ดอกงามๆครับ ถ้าถ้าบ่บานนี่จะเก็บมวนอยู่ ใบใหม่นะครับ คนไม่ค่อยเห็นครับมองนี้ นี่ครับ นี่ครับ พอหมูเห็ดหลังเขียวนะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับอีกดอกนึงครับ ดอกงามๆเลยครับนี่ นี่ครับ อีกดอกนึงครับ นี่ครับ ดอกนี้เสือล่าเนาะครับ เอาบ่ได้แล้วครับพี่น้อง เสือล่ากินหมดแล้ว โอ้นี่อีกดอกนึงครับโอ้เสือล่ากินหมดแล้วครับนี่ เอาบ่ได้แล้วครับ เห็ดผึ่งไข่ครับ อืม นี่ครับ เราจะเห็นดอกหนึ่งครับเห็ดผึ่งไข่ นี่ครับอีกดอกหนึ่งครับ เห็ดผึ่งไข่ครับ นี่ครับพี่น้อง พออีกแล้วครับ ดอกงามครับ ทางนี้บ่ทันบานเนาะพี่น้อง ขายาวดีแฮงครับนี่ นี่ครับ กอนาแห้งครับพี่น้อง เป็นหมูเลยครับนี่ นี่ครับเป็นหมูเลยครับ นี่จูงงามๆครับ นี่ครับ จูงงามๆแล้วครับนี่ พอดีเลยครับซ้ำนี่ อีกดอกหนึงครับ นี่ครับ เห็ดผึ่งดำครับพี่น้องนี่ พอถึงมาพอเห็ดผึ่งดำเนาะครับ มื้อนี้พอได้เห็ดหลังแหล่ครับพี่น้อง ครับ เห็ดผึ่งบ่ทันออกเนาะครับพี่น้องบ่ค่อยออกหลายครับ นี่อีกดอกหนึงครับ ดอกนี้ครับกำลังออกครับ นี่ครับพี่น้อง ดอกแบบใหญ่ครับ เห็ดหลังเขียวครับ โอ้ พี่ครับ นี่ครับพี่น้องพออีกแล้วครับหมู่หนึ่งครับ ครับมีแต่ดอกแข็งๆอยู่ครับ อ่าครับพี่น้องเห็ดแดงกอครับนี่ ดอกแบบงามครับ อุ้ย ขาใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับ สามดอกครับอยู่นี่ อู้ย นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ อืม ดอกนี้จูมเพิ่นครับ เบิ่งที่ละครับพี่น้องเห็ดหลังเขียวนี่ หลายแห่งครับ กำลังไม่ได้ดอกซ้ำนี่ครับบานทิมก็หลายครับพี่น้อง ฝนก็ เศร้าข้าวหนึ่งแล้วครับพี่น้อง ดินก็ซุ่มๆแน่ไป นี่เนาะครับพี่น้อง นี่ครับ อีกหมู่หนึ่งครับนี่ โอ้ ออก เป็นจังสีเลยเนาะครับนี่ ออกอยู่น้ำกันเลยครับ หมานอยู่ครับมื้อนี้ เห็ดหลังแหล่หลังเขียวครับ สารพัดเห็ดครับ นี่ครับ ไม่ได้ดอกงามๆครับ บางหันก็ได้เห็ดแดงกอมาครับสามดอก ไม่ได้ดอกงามๆครับนี่ หยิบทีละสองเลยครับ อยู่ติดกันครับ นี่ครับ ไก่เต็มแล้วครับพี่น้อง อีกสองดอกครับนี่ โอ้ลายแห้งครับพี่น้องเห็ดลังเขียวลังเขียวลังแหล่ครับนี่ บานถิ่นเป็นแถวอยู่ครับ เบิ่งที่แล้วครับพี่น้องนี่ เห็นไหม บานเบิดเลยครับ ดอกได้เอาได้ก็สิเอาอยู่ครับ ดอกได้บานแห้งเอาบ่ได้แล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ดอกนี้เอาได้อยู่ครับนี่ แข็งอยู่ครับ เสียดายอยู่ครับพี่น้อง มาพอ มือเพิ่นบานเบิดครับ ดอกจูมก็มีครับ บานแน่นะครับ อ๋อครับพี่น้อง พอเป็นหมูเป็นหมูเลยครับมื้อนี้ เห็ดหลังแหล่หลังเขียวครับ พี่ครับ ออกมาจังซี่ครับ เสียดายบานถิ่มก็มีเนาะ มีแต่ดอกงามๆครับนี่ มืออื่นก็น่าสิมีอยู่เนาะครับ เห็ดหลังแหล่หลังเขียว นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ครับพี่น้องอีกสี่ดอกครับ ดอกกำลังพอดีเนาะครับนี่ นี่ครับพี่น้องอีกสองดอกครับงามๆนี่ เต็มตาแล้วครับมื้อนี้ เต็มตาแล้วครับพี่น้องนี่ หาเบิ่งไปเรื่อยๆครับอีกจักหน่อยก็สิเมื่อแล้วพี่น้องนี่ครับพี่น้อง กำลังว่าสิเมื่อมาปล่อยครับหมู่หนึงครับ ทั้งโพนเลยครับนี่ งามแห้งครับหมู่นี้ ดอกหน่อยๆก็มีเนาะครับ มีแต่ดอกงามๆครับพี่น้อง นี่ครับ มีแต่ดอกงามๆครับ ออกอยู่ น้ำโพนนะครับ ดอกหมูนี่ครับ ทั้งโพนเลยครับ อีกตุ้มหนึ่งครับงามๆเลยครับ ครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ หมานอยู่ครับมื้อนี้พี่น้องสำหรับป่าบ้านหนองเม็กครับ บ่ได้มาโดนครับ ก็มีเห็ดหลังแหล่หลังเขียวนะครับแล้วก็เห็ดแดงกอครับมีแต่ดอกงามๆครับพี่น้อง โอ้ยแต่อ่อนสอนครับเต็มกระตาคือเก่าครับมื้อนี้หมานครับ ครับก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามาเบิ่งคลิปนี้เนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะครับ สำหรับมื้อนี้ก็หมานอยู่ครับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ